ก็ ไหนทำอะไรกันอยู่ อืม อืม ดีครับ <laughs> ตื่นพอดี วันนี้วันนี้วันอะไรวะเพื่อนๆเช้านี้คือวันอะไรเอ่ย มันคือวันอะไรจันทร์ถึงศุกร์ <laughs> ไฟไฟ อืมตาแดงง่วงนอน เริ่มเพลียก็ไปนอน เมื่อวานผมประมาณว่าผมอัด demo ตั้งแต่หลักทุ่มจนถึงหกโมงเช้าพออัด demo แบบแต่อัดแบบจริงจังมากเลยนะครับ demo เพลงก็เป็นเพลงป๊อปร็อกป๊อปเบาๆร็อกเบาๆก็ไม่ได้ร้องเพลงแนวนี้มานานแล้วก็ดีเหมือนกัน อัดจริงจังเลยจนถึงเช้าพอถึงเช้าปุ๊บเนี่ย มันเลยเหมือนแบบร่างกายมันตื่นนะครับเพราะว่าตีสี่ยังแบบว่าแหกปากอยู่เลยห้าตีห้าก็แหกแหกปากอยู่แล้วก็มันเลยนอนไม่หลับนะครับตื่นมาทั้งวัน มาง่วงตอนก่อนที่น้องๆจะมากันแต่ว่าก็ไม่ได้หลับแล้วก็ทำงาน วันนี้ วันนี้สนุกมากเลยครับอืม วันนี้เก่งมากครับขอบคุณมากครับก็ไม่มีอะไรวันนี้ ไหนแสงมีอยู่ไหมอืม บรรยากาศดีตอนเช้านอนนอนเหมือนกันนะครับนอนเดี๋ยวก็เดี๋ยวแป๊บนึงสิบนาทีก็ พักผ่อนกัน พี่ตาล พี่ตาลเขาจะเดินมาปุ๊บแล้วก็นอนแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟตรงนี้เลยนะ เดินปิดไฟ <laughs> ตู้นี้เป็นตู้ไอ้ตู้เล็กนี้ให้น้องน้องทำเพลงแทนนะดีเลยได้อยู่ทำเพลง ดูชูชีพ หายก็ไม่หมดนะครับตอนนี้ซื้อ เหมาชูชีพมา เหมาชูชีพมา ปิดไฟให้พี่ตาลโอ้โหตกใจ <laughs> ตกใจตกใจเอง ใครตกใจบ้างเนี่ยฮะใจหายวับวับ จะหาผ้าให้พี่ตาลมันนอนเพราะว่า มันเย็น แหละ ข้างนอก นอนพอดีเลย ตกใจเนี่ยเมื่อกี้ผมยังแวบๆเลยว่าหัวใครมันอยู่นี่ ไม่มีอะไรอยากมาคุยประมาณสิบนาทีก่อนอื่นก็ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ เพื่อนก่อนเลยที่ที่มา ซื้อของกันดูไลฟ์ <laughs> ก็วันนี้คงมีหลายเหตุผลที่เพื่อนมาซื้อของกันนะก็ ก็ยังยังพยายามย้ำนะซื้อกันแบบที่ แต่วันนี้ของมันก็ไม่เป็นไรเป็นของที่เพื่อนๆซื้อก็ยังเอาไปแจกจ่ายไปทำนู่นนี่ได้นะไปใช้กัน ขอบคุณเพื่อนๆจริงทุกคนนะครับผม โอ้โหไม่หลับไม่นอนนะครับคุณ พับวาดนะครับผม <laughs> อืมวันนี้ขอบคุณ จีน่ามากๆขอบคุณขุงขิงมากๆขุงขิงวันนี้นะครับ เก่งขึ้นแบบ เก่งขึ้นมากๆแล้วก็ ขอบคุณ น้องกฐินน้องกฐินก็น่ารักมากๆน้องกฐินนี่เป็นคนที่มาแล้วรู้สึกสนุกนะครับน่ารักเดี๋ยวก็จะพยายามเจอน้องบ่อยๆอืม ขอบคุณจีน่าจีน่าก็ ช่วยแบกไลฟ์วันนี้เลยน่ารักมากๆนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็อยู่เล่นน้ำกัน ไอพี่ตาลโดนผ้าพันตัวออกไม่ได้ พี่ตาลกู พี่ตาลกูไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นก่อน ตัวอ่อนวิ่งไปเลยอ่ะย้ำอีกทีขอบคุณเพื่อนๆก่อนเลยที่หนึ่งขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณ จีน่ามากๆที่มานะครับขอบคุณน้องกฐินมากๆน้องกฐินนี่ก็น่ารักมากๆคุณคิงด้วย ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณเบสขอบคุณพี่เบลขอบคุณพี่ซันพี่แซมพี่นิ วิทั้งหมดลืมชื่อใครก็นั่นแหละขอบคุณทุกคนจริงๆอ่าชายเย็น โอ้ชายเย็น ทำไมรู้ป่ะผมกำลังจะกลับกันแยกย้ายกลับกันนะครับชายเย็นแล้วก็น้องขุงขิงทักพอดีว่า ว่าแบบนี่เป็นครั้งสุดท้ายได้เจอชายเย็นหรือเปล่าผมแบบเฮ้ย กูด้วยนี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเฮ้ยน้องน้องกลับพรุ่งนี้แล้ว ตกใจมากเลยแล้วก็โอ้ bye bye แบบนานมาก shake hand นานมาก มีความสุขมาก โอ้ยผมวันนี้ไม่กล้าแบบ จริงๆอยากชวนน้อง น้องสามมามากๆน้องที่ร้องเพลงเพราะๆนะแต่ผมแบบช่วงนี้แบบหลายๆอย่างก็แบบว่า ก่อนนี้สองวันจริงๆบอกเพื่อนๆน้องๆทุกคนแล้วเอ้ยแบบคิดว่า เข้าโหมดขี้เกียจทำนู่นเนี่ยแต่ว่าเอ้ยไม่ได้มีความสุขมากได้เจอน้องๆเจอเพื่อนๆ เจอทีมงานนะครับเดี๋ยวก็จะพักยาวกันอยู่ละเนาะก็จะน่าจะได้มาไลฟ์คุยเล่นกับเพื่อนๆบ่อยขึ้นมากๆอยากไลฟ์ ให้แบบเราสบายใจเพื่อนๆสบายใจมีความสุขนะครับผม ยิ้มแย้มยิ้มแย้มกันอืมแป๊บๆชายเย็นกลับเร็วมากตกใจมากนะครับผมรู้สึกแบบ อืม จะกลับแล้วอะไรเงี้ยอืม <laughs> น่ารักน่ารักมากๆ <laughs> คุณภาพวาดไอแอกนะครับกินยานอนหลับหายหายป่วยกันไวๆด้วยช่วงนี้คนไอกันเยอะมากนะครับช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ หลายคนไม่ค่อยสบายกันก็ดูแลพักผ่อนกันด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อืมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนจริงๆวันนี้ที่อยู่กันมีความสุขมากๆจีน่าสนุกมากนะครับจีน่าน่ารักมากแล้วก็ เล่นน้ำกันนานมาก <laughs> วันนี้เล่นน้ำกันดีใจนะครับที่ได้เห็น น้องๆอาจจะพูดพร่ำเพ้อเยอะหน่อยผมวันนี้ก็ดีใจที่เห็นได้เห็นน้องๆหลายคนมาแล้วก็เวลามาไลฟ์กันกระจายกระจายที่เนี่ยสนุกตอนแรกว่าจะร้องเพลงข้างในแต่ดีแล้วให้ทุกคนออกมาไลฟ์เล่นกันมีความสุขมากๆมีความสุขแบบมากๆอืม น่ารักทุกคนน่ารักทุกคน ได้เจอทุกคนเว้นผมจะดีใจเป็นพิเศษเวลาที่ที่ทุกคน ได้มาเจอพร้อมกันมีความสุขมากๆได้เห็นทุกคนอยู่พร้อมกันแล้วก็เพื่อนๆก็คงได้โดดไปห้องนู้นโดดไปห้องนี้โดดไปห้องนั้นนะครับมีความสุขขอบคุณทุกคนอีกทีหนึ่งขอบคุณทุกๆคนรวมๆอีกทีหนึ่ง อืม <laughs> แอบแอบแอบเล่าได้ไหม คุณขิงนี่จริงๆ แอบผมเห็นน้องแอบน้อยใจนะครับพอดีว่าผมจะบอกว่าน้องๆหลายคนเนี่ยผมผมบอกว่า เขาช่วยผมเยอะมากๆนะครับคือบางบางคนอาจจะเบื่อที่เห็นน้องๆซ้ำไปซ้ำมาแต่ผมบอกว่า อืมผมมีความสุขนะครับคือเป็นสิ่งที่ ผมมีความสุขนะครับได้เจอ ทุกๆคน บางคนไปโพสต์แต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วที่จะไปโพสต์แบบว่าชอบไม่ชอบใครอะไรเงี้ยแต่ว่าเราบางคนไปอ่านก็อาจจะแบบว่าน้อยใจอะไรเงี้ยนะ <laughs> ผมผมก็เป็นคนไม่โอ๋คนด้วยนะผมก็บอกว่าอ่านก็เครียดไปซะอ่านก็เครียดแล้วก็อ่านแล้วก็น้อยใจไปซะแต่ก็ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเครียดแป๊บๆแล้วก็เลิกเครียดซะ เก่งมากอันนี้เก่งจริงนะครับเก่งมากเก่งแบบผมเดินทิ้งไลฟ์คุมช่วยกันคุมไลฟ์อยู่น่ารักมากๆเก่งมากๆไลฟ์นานไหมไม่แจ้งเตือนไม่นานมากนะครับเพิ่งเปิดไลฟ์มา อืมนี่น่ารักขอบคุณน้องกฐินอีกทีนึงน้องกฐินนี่มาแบบ ใจใจมากๆนะครับจีน่าด้วย <laughs> น่ารักมากๆวันนี้สนุกจริงๆสนุกแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่อยู่ดูกันอืมน่ารักน่ารักขอบคุณน้องๆทุกคนน้องชมพูน้องอะไร ยึดช่องฮาจองตลก <laughs> แต่ว่าแต่ว่าน่ารักนี่นะเด็กๆอืมขอบคุณนี่ด้วยชิงเหอขุยอันทุกคนที่ที่วันนี้น้องๆนัดกันมาแล้วก็ได้เจอ อยู่กันเหนื่อยเลยอะนั่งกันทำนู่นทำนี่ กินเยอะมากนะครับวันนี้กินเยอะมาก กินเยอะมากๆอืม กินข้าวกันเยอะมากๆนางขี่เจ็ตสกีได้ด้วยสิ <laughs> อืม ใช่ใช่หลายคนเพื่อนๆคิดว่าไม่ค่อยมีสิทธิ์ได้เห็นนะวันนี้เขาก็ได้ได้มาเจอได้มาอะไร อืม หมีเป็นไงบ้างไม่ต้องเป็นห่วงหมี อืมประมาณว่าชอบไปกัดกับหมาตัวนู้นตัวนี้เวลาพอกัดเสร็จก็จะเป็นอาการที่แบบเสื่องซึมแต่ว่าพอ น้องๆเพื่อนๆขี่เจ็ตสกีกันโอ้โหหมีวิ่งไล่แบบ วิ่งไล่สุดชีวิตเลยวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับนะครับแข็งแรงนะครับแข็งแรงแข็งแรงมันจะมองเท่งวันไหนเดี๋ยวก็มองเท่งผม ปีที่ละจริงๆหลายครั้งแล้วยิ่งวันที่หายไปหายไปหลายวันเนี่ยคือตอนที่หมีเขาไปผสมพันธุ์เราก็นึกว่ามันมองเท่งแล้วก็เตรียมจ้างคนมาปั้น ปั้นหุ่น หมีแต่ผมจะทำหุ่นของไอ้หมีนะครับเป็นแบบว่าเนี่ย วันม่องเท่งอ่ะ <laughs> มัน เนี่ยน่ารักหมี อืมก็จะเป็นเนี่ย หุ่นแบบ อยู่ตรงนี้เลยให้อยู่ตรงคนกลับรถเลย แล้วก็ ให้มันเป็นท่าแบบ กำลังขี่ขาอืมอนุสรณ์ขี่ขาพี่หมีขี่ขา เพราะว่า <laughs> แต่งเพลงใหม่นะครับรอรอฟังนะครับก็ เพลงที่ แต่งตอนนี้อันแรกผมมันสับสนแล้วว่าจะปล่อยปล่อยอันไหนก่อนดีให้น้องๆอัดเสียงให้น้องๆทุกคนอัดเสียง ยำรีมิกกันเละเทะทั่วก็เลยคิดว่าจะปล่อยเพลงเกี่ยวกับปีใหม่ก่อน อืมแต่งเพลงเกี่ยวกับปีใหม่ตลกตลกมานะครับผม ก็ถ้าได้โอกาสก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะปล่อยเพลงเกี่ยวกับปีใหม่ก่อน อืม เดี๋ยวรอรอก่อนถ้า ตัดผมเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดรอรอผอมก่อน รอแบบผอม หน้าตอบก่อนเดี๋ยวค่อยตัดผม <laughs> ตาไม่ไหวแล้ว อีกสิบนาทีเดี๋ยวไปกันละ ย้ำขอบคุณทุกคน อีกจริงๆอืม ช่วงนี้ก็ดีนะครับมีอะไรให้อ่านเยอะแยะมากมายดี <laughs> อืม สนุกนะสนุกเพื่อนๆสนุกผมสนุกกว่าเพื่อนๆเยอะคือยิ่งตอนที่ว่าเห็นเพื่อนๆน้องๆไลฟ์กัน ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าเวลาตื่นเต้นไม่ใช่เลยทุกคนวันนี้ไลฟ์กันเยอะพอไลฟ์กันเยอะเนี่ย แล้วบางคนชอบถือโทรศัพท์งี้บางคนถืองี้บางคนไม่รู้ว่าไลฟ์กลัวแบบว่ามีข้อผิดพลาดในการที่ว่าเผลอพูดเผลออะไรใครเผลออะไรกันเงี้ยเผลอพูดเผลอแบบว่าอะไรเงี้ย ก็ย้ำอีกทีเวลาสมมุติว่าเพื่อนๆใครไลฟ์ไปเดินไปไหนนะก็ถือโทรศัพท์ชัดๆเลยแล้วก็บอกเพื่อนๆกันเลยว่าไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยอืมแต่น่ารักดีนะครับสนุกมากๆขี่เจ็ตสกีเล่นน้ำกันแบบอืม <laughs> จินนี่อุ้ย รีบกลับ ถ้าไม่ ไม่ไม่ได้กลับก็ ยังอยู่ เล่นกัน ดูไลฟ์สนุกเลย มีความสุขเหมือนกัน อีกสิบสามนาทีเดี๋ยวแบตก็หมดละก็ นอนพักเพื่อนๆก็นอนพักเหมือนกันนะ ดึกแล้วไม่ใช่ดึกแล้วเช้าแล้วอืมเนี่ยเมื่อวานเวลาเนี้ยเมื่อวานเวลาเนี้ยตอนตีสี่เนี่ยยังแหกปากอยู่ในตู้อัดเพลงเลย ผมชอบตู้อัดเพลงนี้มากผมชอบมากใครจะมองว่ามันเป็นตู้อัดเพลงที่ โคตรกากแต่ผมโคตรชอบน้องๆที่อัดเพลงชอบมากเพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นบรรยากาศที่แบบห้องอัดเพลงทั่วไปเนี่ยมันจะ มืดเวลาเพื่อนๆเข้าไปอัดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น ต้องเป็นห้องที่เป็นเหลี่ยมๆแล้วก็ มีนู่นนี่บุหนาๆมืดๆผมนี่คือแบบ ชอบเลย คือ เป็นกระจก ติดถนนชอบมากคือ นั่งทำเพลงมันทำให้เราไม่รู้สึกขี้เกียจมากนะครับเพราะว่ามันได้เห็นได้เห็นนู่นนี่เยอะแยะมากมาย เห็นคนเดินผ่านไปผ่านมา ตั้งใจอัดเพลงพอตั้งใจอัดอย่างดี เทคที่กำลังดีสุดมอไซค์วิ่งผ่านโอ้โห ก็อัดกันใหม่นะครับเป็นอะไรที่สนุกสนุกดี อืม <laughs> ดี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  อายุจะสามสามสิบสองแล้ว อืม รอรูปคู่ <laughs> เดี๋ยวลองดูมีน้องๆถ่ายกันสนุกสนุกวันนี้ วันนี้สนุกวันนี้สนุกวันนี้สนุกจริงๆ อืม อืม <laughs> แมวอย่าไปซื้อนะไม่ถูกหรอกผมบอกเลย แต่ว่าล่าสุดมันออกรถตู้อีกแล้ว <laughs> ไม่หลับไม่นอนเพื่อนๆก็ไม่หลับไม่นอนเหมือนกัน <laughs> อืม อืม ละครมาเมื่อไหร่ อืม ไม่มีครับ ตอนนี้ไม่ไม่ได้ทำละครกับหนังเลยจริงๆนะครับ ก็ ทำเพลง เดือนนี้ปีนี้อยากทำเพลงจริง ขอลองทำเพลงสักหกเดือนแล้วกัน เอาทำเดือนทำเพลงหกเดือน ไลฟ์เล่น หนังยังไม่เล่น เพราะว่ามีหนังดีเข้ามามากมายก็ไม่ได้เล่น ต้องขอบคุณโอกาสที่หนังดีๆเข้ามา แต่เล่นไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่า ถ้าไปทำหนังนี่คือผมต้องได้ได้ทิ้ง หลายๆอย่างแน่ๆเลย ไม่เอาไม่เอา ขออยู่ อย่างนี้ดีกว่า อยู่กับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆมีความสุขมากๆ อืม เสียดายนะกำลังออกกำลังกายมาอย่างดีแล้วสองวัน ไม่ได้ออกเลยนะครับ ช่วงนี้ อ่า อีกช่องนึง ไลฟ์ไม่ได้นะครับ ไอช่องที่เป็นไลฟ์มาแล้ว มันขึ้นแจ้งเตือนว่า เหมือนเป็นช่องก๊อปปี้ก็เลย ก็เลยไม่ได้ไม่สามารถไลฟ์หรือลงอะไรได้นะครับ เพราะว่าสรุปก็ไปทำสินค้าไม่ได้อีกแล้ว งงจริงๆเลยคนอื่นเปิดเป็นสิบยี่สิบช่องได้ ผมเปิดไม่ได้เลย เล่นมันได้อยู่ช่องเดียว อืม <laughs> อืม นอนดึก อืม เปิดอีกค่ะ มันบอก มันบอกว่าเป็น แบบ เป็นอะไรอันเดียวกันสักอย่างนี่แหละ เลยทำให้ไม่สามารถไลฟ์ขายของได้ ปักตะกร้าไม่ได้ เปิดใหม่ปุ๊บก็ปักไม่ได้ แล้วก็เปิดใหม่ก็ ปักไม่ได้ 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 ห้วยไร่อีลีน่า อืม ก็น่าจะยังได้ไปอยู่มั้ง <laughs> เพราะว่า อยากไปนะครับ ก็ไปร้องเพลง ยังไม่ได้ซ้อมเลยนี่ เดี๋ยวแป๊บๆมันก็ต้อง ต้องไปแล้วนะ ห้วยไร่อีลีน่า น่าจะซ้อมที่กทม วันที่ยี่สิบสาม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเพื่อนๆ วันที่ยี่สิบสามผมจะมี ร้องเพลง ขอบคุณทุกๆคนนั่นแหละ เหมือน เหมือนอาจจะพูดคุยสบายๆ ตลกๆ ร้องเพลงขอบคุณทุกๆคน วันที่ยี่สิบสามเนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ ฟังร้องเพลงกัน อืม ร้องมันสัก สี่ชั่วโมงเต็มวงครับ เป็นเต็มวง full full band เลยนะ ก็วันที่ยี่สิบสามเป็น full band เต็มวง ก็เดี๋ยวจะชวนมากันให้ได้มากที่สุด ถ้าใครมา มาได้ก็มานะครับ ลองมาร้องเพลงเล่นกัน อยากขอบคุณทุกคนจริงๆ ช่วง ช่วงหลังนี้ก็ตั้งแต่วันนี้ก็คุยกับทีมแล้วว่าจะไม่ ไม่ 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 อาจจะไม่ได้ ไม่ได้รับงานหรืออะไร อะไรก็ว่าจะเป็นพักผ่อน แล้วก็ไลฟ์เล่น ไลฟ์ร้องเพลง ไลฟ์ขอบคุณ ไลฟ์ทำเพลง ไลฟ์ทำเพลงเนาะ อืม ดีใจ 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 อืม <laughs> อืม ยี่สิบสามเจอกัน ยี่สิบสาม ผมมีอัดเพลงในตู้นี่แหละแล้วก็ เจอกันเจอกันเจอกันยี่สิบสามเดี๋ยวมาร้องเพลงนะครับรวม full band เต็ม band เลยอืมอืมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณอีกทีนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการทำนู่นนี่แล้วก็ นอนเพื่อนๆก็นอนหลับฝันดีนะครับใครที่ตื่นไปทำงานก็ขับรถไปทำงานกันอย่างดี มีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆวันนี้อืมวันนี้ขอบคุณอีกทีนึงขอบคุณทุกคนที่มาช่วยซื้อของอุดหนุนนะครับไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตามขอบคุณจริงๆขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ขอบคุณเพื่อนพี่น้องวันนี้ที่มาทำงานกันอ่าคุณแม่ด้วยคุณแม่ผมคุณแม่ผมก็เข้ามาทักทายแป๊บหนึ่ง <laughs> แกแกมา มาช่วยดูนู่นดูนี่แล้วก็มา ทำมาคลุกข้าวให้หมากิน <laughs> อืมน่ารักน่ารักเอ้ย ขอบคุณครับอืมอืม นอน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 กันได้แล้วทุกคนนะครับผม ฝันดีเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่ อืม บายบายโอ้โหวันนี้เล่น สนุกกันเลย ดีนะไอ้ไฟโซล่าอันนี้ดีมากเลยเพื่อนมันมันสว่างจริง อืมอืม มีแก้มหน่อย ของใครวะเนี่ย <laughs> ของใคร อืม พี่ตาล ไอหมีมันหายไปไหน อืมเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนี่เล่นก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพราะว่าเสียบปลั๊กไว้ไม่ได้รับเช็คงานด้วยพอดี เช็คงาน มาก็ ดูงานไปด้วยกัน เพราะว่าคิดว่า เจ็ดโมงคงออกมาดูไม่ไหว อย่าลืมนะครับทำกำแพงนะครับต้อง มีสเตย์นะครับอันนี้ผมมี อ่า ผมเนี่ยทำบ่อยผมเลยไอแผ่นพวกนี้ผมไม่ต้อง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 เช่า ไอแบบเหล็กอะเพราะว่าผมมีแบบเหล็ก หน้าหกสิบหน้าอะไรมีหมดเพราะว่า เรา ทำบ่อยก็ซื้อ ซื้อไว้เลยมันคุ้มกว่า ไม่ต้องเช่านะครับเพราะค่าเช่าอะไรพอไปมามันก็เท่าๆกันเราทำบ่อยก็ซื้อ ต้นไม้บ้านนี้สวยมาก ต้นไม้บ้านนี้สวยมากนะครับสวยมากๆแต่ถ้าไม่มีต้นไม้นี่ก็เสียบอันนี้ก็เป็นช่วงเสียบรองไฟเดินไฟ เดี๋ยวนี้ก็ ไม่น่าจะ หยุดทำมาสักพักแต่ก็ทำต่อนะเอาไว้ใช้งานกัน อืมก็เป็นโล่งๆนี้ สูงๆหน่อย แต่ก่อนมันจะมีเสากลางเราก็รื้อเสากลางออกแต่ระหว่างรื้อเราต้องต้องคำนวณมันดีๆนะครับว่าโครงสร้างเนี่ยมัน ถ้าพอเราเอาเหล็กมาถักค้ำอ่ะมันรับน้ำหนักไหวไหม ครัวก็จะเป็นขัดมันขาว เนื่องจากไม่อยากปูกระเบื้องมันนะ เราก็ขัดมันขาวไปเลย ตรงนี้ เดินก็เดินท่อไฟแบบท่อสีเหล็กไป ต้นไม้ทางหลังก็สวย น่ากลัวไหม น่ากลัวนะครับ หน้ากลมไป สองดวงนี่มันยังสว่างแบบนี่เลย ปิดไปเลยพอดีอะเพราะว่ามันจะเช้าแล้ว เทสมาสองสามวันละ อืม ทำกำแพงต้องมีสเตย์อืม รั้วเร่งทำเร็วนะครับเราจะไม่ได้เป็นก่อนะครับเราทำรั้วแบบเสียบแผ่นเหมือนอย่างนี้เลย ด้านหนึ่งมันจะสวยด้านหนึ่งมันจะไม่สวย แต่จริงๆซื้อแผ่นถ้าใครอยากทำรั้วเร็วๆก็ซื้อแผ่นสำเร็จที่มันเป็นแผ่นทำกำแพงโดยเฉพาะมันก็จะ สวยทั้งสองด้าน อืม บ่นอะไรของผมก็ไม่รู้ อืม ไปละ เจอกัน ฝันดีนะครับทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีมีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคน แล้วก็สุขภาพแข็งแรง <laughs> ผมเชื่อผมไลฟ์เนี่ย อ้าวพี่หมีแอบมานอนในบ้านแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> มานอนแต่เมื่อไหร่เนี่ยเข้ามายังไงดีกว่าผมเชื่อผมไลฟ์เนี่ยผมยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ามีกวางมีกวางหัวทิ่มอยู่ อืม อืม ของเต็มไปหมดเลย แปลกทำไมเน็ตไม่ค่อยดีไม่รู้ทั้งที่ มันก็อันนี้ อ๋อวันนี้วันนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลี ผมบอกเลยว่ามันไม่แพงจริงๆนะ <laughs> ไม่กินแล้วโหยเสียดายของเหลือเต็มเลย แต่บอกไว้ละ ไหนดูดิน้ำหนักวันนี้ เก้าจุดเก้า แอร์ ปิดแอร์ <laughs> เดิน ดูเดินไปเดินมา ทีมงานน่ารักนะครับ พี่ทรงพี่แซมพี่นิพี่ซัน มาช่วยจัด <laughs> นอน ก่อนเนี่ยชอบคงอันเนี้ยได้นานๆนี่ไม่ได้แล้ว แก่แล้ว หน้ามืดไปหมด ชอบจังกวางหัวทิ่ม ได้เวลานอน เพื่อนๆบอกเมื่อไหร่มึงจะไปนอน ถอดปลั๊กก่อนครับเดี๋ยวไฟไหม้ ที่มีปะฝันดี ฝันดีแล้ว มีวันนี้เล่นน้ำนะครับมืดเกิน มีเล่นน้ำน่ารักมาก ทำไมยังไม่นอนกันอีก นอนนะครับนอนแล้วครับเดี๋ยวไปนอนแล้ว ฝันดีทุกคนอีกทีนึงแล้วกัน อืม อืมวันนี้คนหลายคนน่าจะนั่งไล่ดูคลิป สนุกสนุกกันน่าจะได้นั่งดูคลิปแบบว่า น้องๆหลายๆคนที่เพื่อนๆชอบ อืม <laughs> บ๊ายบาย ขออนุญาตไปก่อนหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าขี้เกียจชาร์จให้มันขึ้นใหม่เยอะฝันดีครับขอบคุณทุกคนจริงๆอีกทีขอบคุณทุกๆคนจริงๆอีกทีขอบคุณ มากๆครับบ๊ายบาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอดี บ๊ายบายขอบคุณครับฝันดีทุกคนครับรีบนอนพักผ่อนกันทุกคนครับผม <laughs>